ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาเที่ยวชมนะครับเกาะหลีเป๊ะนะครับอยู่ที่ จังหวัดสตูลนะครับวันนี้ได้มีโอกาสได้เดินทางมานะครับ สัมมนานะครับก็เลยจะนำภาพบรรยากาศดีๆมาให้นะครับ ครับทะเลที่นี่ถือว่าเป็นทะเลที่มีความสวยงาม เป็นลำดับต้นๆของประเทศเลยก็ว่าได้ครับ มีความสวยงามมีความสะอาด และยังคงรักษาความเป็นธรรมชาติ ได้อย่างดี สำหรับคนที่ชอบเที่ยวทะเล ต้องได้มาที่นี่สักครั้งหนึ่งนะครับเกาะหลีเป๊ะที่จังหวัดสตูล ครับในเกาะก็จะมี walking street นะครับถนนคนเดินนะครับ มีขายของมี ร้านอาหารนะครับที่ ทะลุหากันทั้งสองฝั่งนะครับ นี่เป็นเส้นทางธรรมชาติในการมาเที่ยวตอนนี้เราอยู่หมู่เกาะอะไรนะ เกาะอาดัง อ๋อ นี่เป็นคนนำเรามาเที่ยว <laughs> ครับนอกจากเกาะหลีเป๊ะแล้วก็มีหมู่เกาะต่างๆนะครับหมู่เกาะอาดัง ที่อยู่รอบๆนะครับก็สามารถที่จะมาดำดูปะการัง หรือมาดูหินสวยงามนะครับหินหลากสีได้นะครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมนะครับแวะมาเที่ยวที่ เกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูล